ได้ยากครับ ทรงสิงโตนี่ทรงไทยทรงมันครับนี่ครับ เขาบอกพญาราชสีห์ แต่ละตัวนี่มันแตกต่างกันครับทางด้านลีลา นี่แหละครับแม่การขยับหรือว่าการเดิน นี่นะครับ เจ้าแม่กวนอิมครับแม่ ดูผลงานดีๆครับทางด้านการต่อตัว ลีลาครับแม่นี่ การยกหัวนะนี่ครับ ผมบอกแล้วเดี๋ยวใครไม่พลาดคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง นี่ครับนานๆจะได้ดูครับแม่ การถกแม่ สรีระความงดงามนี่ครับแม่ ตรงสิงโตสวยๆครับแม่ ลูกจะแบบกวนอิมครับ ขอบคุณปากกอกพี่โอครับนี่ครับคารวะพระเดชพระคุณพระครูธีรธรรมานันท์ นี่ครับทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม นี่ครับผู้ให้การสนับสนุนเอาหนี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  อ่าไปยืนแล้วหนีอ้าวนี่ครับอ่าอ่านี่ครับอ่าอ่าหลวงพ่อส่งไปรับเออเออเอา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  เอาเอาลีลาไทยลีลามันเอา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 หายเข้าเออ เออเอาชมชม นี่ครับ ในห้างกะฉ่อน ดอทคอม ขอบคุณอย่างยิ่งครับวันนี้ ความเป็นสิริมงคลนี่ครับ นายใหญ่ใจดีนี่ครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อน ดอทคอม สร้างสรรค์ผลงานครับระดับประเทศ เรียนเชิญครับหัวหน้าครับ อาปากกอกเรียนเชิญปากกอกหลวงพ่อบอกต้องปากกอกมารับถ้าพานะปากกอก ปากกอก ตบมือให้ปากกอกหน่อย <laughs> นี่แหละครับสปอนเซอร์แม่ ลูกหลานลูกหลานขอบพระคุณขอบพระคุณ ดีใจนดีใจที่มา ขอบพระคุณครับ คณะสิงโต ที่มีความมาตรฐานอีกหนึ่งคณะนะครับสร้างสรรค์ผลงานจะเป็นพี่โอกับทีมงานพี่สมชายพี่ตี ตัวกินและ นี่ครับทางด้านปากกอกปรบมือให้ลูกเจ้าแม่